สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยๆ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆมาฝาก 1 คันจากค่าย Honda นะครับ มาชม Honda Civic FD FD นางฟ้า 1.8 ออโต้ตัว S นะครับ ตัวนี้ปี 2011 มือเดียวป้ายแดงครับ สวยๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ มือเดียวแท้ๆครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ใช้งานได้สบายเลยครับ ตัวนี้กว้างขวางดูดี ใครที่สนใจกับทรงแบบนี้นะครับ ชอบมาชมเช็คดูรถได้ครับมินบุรีนะครับ 269,000 บาทนะครับ มาชมมาเช็คดูได้เลยครับ ผ่อน 5-6,000 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี กับรถสวยๆ ทรงงามๆแบบนี้นะครับ กับ Honda Civic FD หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ FD นางฟ้า FD ขับ Civic ขับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากๆนะครับ เป็นโฉมไมเนอร์เชนปี 2011 นะครับ ที่อื่นเปิดกันประมาณ 300,000 ต้นนะครับ วันนี้เปิดจัดโปรโมชั่นไปเลยครับ 269,000 บาทนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ แม็กสวยๆ ยางดอกแน่นดอกเต็ม ใช้ได้ยาวนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Central Lock Airbag ABS นะครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องการันตีไม่มีชนหนักนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับ เครื่องไม่เคยรื้อทำไม่เคยรื้อซ่อมครับ และคันนี้ใช้งานแล้ว 240,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ รถภายในสวยครับ เบาะหนังสภาพเดิมจากโรงงานไม่มีชนแน่นอนครับ เราคัดและเช็คสวยๆมาฝาก ใครที่ชอบ FD ชอบ Civic ตัวนี้สวยมากๆนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็น SA Back ABS นะครับ เพราะว่าใน FD เนี่ยจะมีรหัสเยอะมากๆนะครับ มันจะเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ ภายใน FD เองก็ขึ้นอยู่กับสเปคนั่นแหละครับ แต่ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ เพราะว่ามีพวงมัลติฟังก์ชันมาด้วยนะครับ ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แต่สำหรับคันนี้ราคากับสภาพเรียกว่าแจ่มมากๆนะครับ 269,000 บาทนะครับ เช็คราคาดูก่อนก็ได้นะครับ ที่อื่นเปิดกันน่าจะแรงกว่านี้นะครับ ฉะนั้นคันนี้นำมาฝากให้สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจดูนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอน จัดไฟแนนซ์ก็รอรับรถได้เลยครับ จัดให้ต่างจังหวัด เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นที่บ้านหรือซี่ทำงานให้นะครับ รถสวยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ครับ คุ้มมากๆนะครับ ด้วยสภาพด้วยราคาจากที่แอดมินเช็คราคาตลาดทั้งหมดแล้ว คันนี้ถือว่าแจ่มจริงๆครับ จริงๆแล้วแอดมินก็มี แหล่งรถหลายที่มากๆนะครับ แต่ก็คัดมาแล้วนะครับ คัดมาจากหลายๆที่แล้วก็นำเสนอนะครับ เน้นสภาพ เน้นราคา เน้นสำคัญก็คือต้องไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำถูกต้องกฎหมายเอกสารต้องครบนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์กับ FD นางฟ้าโฉมไมเนอร์เชนนะครับ ปี 2011 นะครับ ผ่อน 5-6,000 นะครับ คันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ลองมาชมเช็คดูได้ครับ จองได้เลยครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน แอดมินคัดมาอย่างดี เช็คมาอย่างสวยครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับโฉม FD Minor Change ปี 2011 นะครับ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาว